สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆคนสู่ช่องเล่าที่ชอบนะครับ ซึ่งจะเป็นช่องที่ผมจะนำเรื่องราวต่างๆ ที่ผมชอบหรือผมสนใจเนี่ยเอามาแชร์ให้ทุกๆคนฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำนานหรือเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านหรือสถานที่ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยผมจะนำมาแชร์ในช่องนี้นะครับ ซึ่งมันมีเรื่องที่ผมสนใจอยู่เรื่องนึงที่มันกำลังเป็นกระแสตอนนี้อยู่พอดีเลยก็คือ ถ้าไม่สร้างรูปปั้นพญานาคจะมีอันเป็นไปจริงหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวเดี๋ยวเรามาดูประวัติของตัวพญานาคคร่าวๆกันก่อนดีกว่า ตัวพญานาคเนี่ยมีลักษณะเหมือนงูนะฮะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วตัวใหญ่แล้วก็คือยาวมาก ลักษณะเด่นที่จะทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากงูทั่วไปเลยก็คือเขามีหงอนบนหัวครับ และลำตัวมีเกล็ดคล้ายกับปลา ซึ่งตัวพญานาคเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับ บางคนหรือบางตำราเขาว่าว่าเป็นเทพแห่งท้องฟ้า บางที่ก็เป็นบอกว่าเป็นเทพแห่งน้ำก็ว่ากันไปครับตามความเชื่อคือแต่ละท้องถิ่นมันจะมีแบบความแตกต่างกันนิดนึงตามเรื่องเล่าและตามพื้นเพนะฮะ แต่โดยหลักๆเลยเนี่ยพญานาคจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหรือสี่ตระกูลนั่นเองครับ ซึ่งจะแบ่งแยกออกมาตามสีก็คือ สีทอง สีเขียว สีรุ้ง แล้วก็สีดำนะครับ โดยแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยจะแบ่งตามลำดับของบารมีครับ ก็คือตามที่ผมบอกเลยไล่ลงมาตั้งแต่บารมีเยอะก็คือสีทอง ลงมาก็เป็นสีเขียว จากนั้นก็เป็นสีรุ้ง แล้วก็ต่อด้วยสีดำครับผม โดยตามตำนานเนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่าที่อยู่อาศัยของตัวพญานาคหลักๆเลยก็คือเมืองบาดาลนะครับ อ่ะต่อไปเราไปดูเรื่องของอิทธิฤทธิ์ของพญานาคกันบ้างดีกว่าว่าพญานาคเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อหนึ่งนะครับ พญานาคเนี่ยสามารถแปลงกายเป็นคนหรือเป็นสัตว์ได้นะครับ ซึ่งบางเรื่องเล่านะครับยังบอกอีกว่าพญานาคเนี่ยนอกจากแปลงร่างได้แล้ว ยังสามารถขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นได้แบบพันรอบภูเขาได้เลยครับ ข้อสองนะครับพญานาคเนี่ยมีพิษอยู่ในตัวถึงหกสิบสี่ชนิดด้วยกัน ซึ่งจะมีช่วงที่พญานาคออกมาคายพิษ เขาเล่ากันว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยมาเอาพิษของพญานาคไป เช่นแมงป่องมดก็ได้พิษมาจากพญานาคซะส่วนใหญ่เลยครับ ข้อสามตัวพญานาคสามารถไปมาระหว่างเมืองบาดาลนะครับ เมืองบาดาลส่วนใหญ่ก็อยู่ใต้น้ำนั่นเลยครับ อย่างที่เพื่อนๆเคยได้ยินกันมา จนมาถึงโลกและสวรรค์ครับ ก็คือสามารถไปได้หมด อ่าและนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของพญานาคนะครับ ที่ผมเอามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบให้พอรู้เนาะว่าภาพรวมเป็นยังไง จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอ่ะ เรื่องของการสร้างรูปปั้นพญานาคเนี่ยคือทุกคนก็ต้องเห็นอยู่แล้วแหละหลายที่เลยทั้งตามวัดต่างๆ ตามประตูวัดคือเขาก็สร้างเพื่อความสวยงามแล้วไว้สักการะนะฮะ ถ้าเราสร้างด้วยเจตนาที่ดีเนี่ยทำพิธีขออย่างถูกต้องรวมไปถึงการสร้างบนพื้นที่ที่มันแบบได้รับอนุญาตว่าตรงนี้สามารถสร้างได้นะครับ มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถูกไหมฮะทางด้านกฎหมายหรือทางความเชื่อ อันนี้ผมมองแบบเป็นกลางเนาะ อย่างในกรณีของทางลุงพลเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาได้รับการบอกมาจากพระรูปหนึ่งนะครับว่าจะต้องสร้างรูปปั้นพญานาคให้เสร็จก่อนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่งั้นจะมีอันเป็นไปซึ่งผมจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดนิดนึงเพราะว่าข้อมูลนอกจากที่ว่าจะต้องสร้างรูปปั้นพญานาคให้เสร็จแล้วเนี่ยยังมีพระท่านอื่นด้วยครับมาทักลุงแกว่าแกเนี่ยมีเชื้อสายของพญานาค อ้าว ก็ยิ่งทำให้ผมแบบคือผมยิ่งงงขึ้นไปอีกครับแบบว่าทางข้อหนึ่งนะครับทางพญานาคเนี่ยเขาเข้าฝันพระแล้วบอกให้เพื่อให้ลุงพลเนี่ยสร้างรูปปั้นพญานาคให้เสร็จก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วคือถ้าสร้างไม่เสร็จจะเอาชีวิตอ่ะข้อสองลุงพลแกมีเชื้อสายพญานาคถูกไหมฮะถ้าสมมติเราเป็นเชื้อสายเดียวกันเนี่ยทำไมเราถึงจะต้องมาแบบมาเอาชีวิตของ ลุงแกที่เป็นเชื้อสายเดียวกันกับตัวเองด้วยครับมันมันย้อนแย้งเนาะสำหรับสำหรับตัวผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตจากหลายๆแหล่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาประมาณนี้นะครับ คือตามตำนานส่วนใหญ่เนี่ยพญานาคนะครับ ส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่อยากเกิดเป็นมนุษย์ทั้งนั้นเลยครับซึ่งหมายความว่าอะไรซึ่งหมายความว่าเขาอ่ะจะต้องใช้เวลาในการแบบบำเพ็ญเพียรสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเยอะมากๆครับเพื่อให้ชาติหน้าเนี่ยเขาสามารถเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ถ้าเขาจะต้องแบบบำเพ็ญเพียรศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ตัดชีวิตไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาเอาชีวิตคนอื่นทำไมอะครับ อ่ะนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับส่วนมีอีกข้ออ้างอิงหนึ่งซึ่งผมไปหามาจากบทสวดนะครับคือมันจะมีบทบูชาพญานาคอยู่อะครับผมมันมีข้อหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าเวลาถวายของกินให้พญานาคนะครับ ก็คือเขาห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาดเพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าท่านถือศีลไงครับท่านไม่กินเนื้อสัตว์ท่านกินแต่ผลไม้ซึ่งก็แปลว่าท่านน่าจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติศีลอย่างเคร่งครัดแต่นึกออกไหมฮะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าพญานาคเกิดอยากจะทำร้ายคนหรือทำร้ายมนุษย์จริงๆอะครับ ผมว่ามันน่าจะแยกออกมาได้สองสมมติฐานคือหนึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนไม่ดี หรือเป็นคนที่มีจิตใจอกุศลมากๆครับหรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือ ท่านอาจจะโดนทำร้ายก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคืออันนี้ผมอิงนิสัยจาก รูปลักษณ์ของตัวพญานาคนะจะคล้ายกับงูเนาะถูกไหมฮะ คืองูเนี่ยปกติมันจะไม่ค่อยไปไปฉกใครก่อนหรอกเนาะถ้าเราไม่ได้ไปแหย่หรือไปไล่เขาอะไรเงี้ยทำให้เขารู้สึกว่ามัน เป็นอันตรายอะไรเงี้ยครับ ซึ่งงูอ่ะก็เป็นบริวารของพญานาคทำให้ผมคิดว่าอุปนิสัยหรืออะไรเงี้ยจะน่าจะคล้ายๆกันครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นความคิดของทางช่องผมเนาะ คือถ้าใครมีคำถามหรือมีความเห็นยังไงก็สามารถบอกได้นะฮะแต่ก็ขอย้ำอีกทีว่าอันนี้ผมไม่ได้ไปลบหลู่หรืออะไรนะผมแค่มองเป็นกลางและจากความคิดของผมคนเดียวประมาณนั้นนะฮะ ถ้าทุกคนอยากฟังเรื่องราวของตำนานหรือว่าสถานที่ลึกลับหรือสิ่งลึกลับต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเรื่องไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปช่วยหาข้อมูลและเอามาทำเป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะเอาเรื่องที่ชอบเรื่องอะไรมาให้ฟังกันเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับสวัสดีครับ